โอเคสวัสดีครับผม ก็เช้านี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดต Bitcoin อย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ <laughs> มาช้านะครับ 8:15 แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานแล้วนะครับ ก็ดิบลงไปที่ประมาณ 60,000 นะครับ เพื่อนตรงนี้เนี่ย ลงไปก็ตีว่าลึกอยู่นะครับ ก็เมื่อวานนี้ปิดแท่งไป ตอนเช้านะครับที่ 62,790 นะครับ อันนี้ btc เดี๋ยวนะ ผมน่าจะผิดคู่นะ อ่ะ คู่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย เหมือนจะลงไปต่ำกว่า 60,000 ไปสักแวบหนึ่งนะครับ ก็ไปเฉียวๆเป้า 261.8 เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ เป้านี้อยู่ที่ 59,200 นะครับ ลงไป ตอนดิบเนี่ย ดิบไปที่ 597 นะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นแนวเด้งนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอหาจังหวะดูนะครับ ตอนนี้มันลงมาค่อนข้างลึกนะครับ ก็เดี๋ยวรอจังหวะขึ้น overbought นั่นแหละนะ ก็ค่อยกด sell กลับลงมานะครับ เพื่อนตรงนี้นะ ก็อดใจรอจังหวะดูนิดนึงนะครับ มาดูภาพของ BTC USD ตัวนี้นะ ก็หลุด 60,000 เหมือนกันนะครับ ลงไปที่ 599 นะครับ แต่ว่าตอนลงไปเนี่ยคือเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับ มีดิบต่ำลงไปตอนน่าจะช่วงประมาณ 8 โมงนะ ก่อน 8 โมงประมาณนี้เนาะ ก็ตอนนี้พลิกขึ้นมาปิดเขียวนะครับ ทำเป็นเหมือนเสี้ยนนะครับ แต่ว่ายังไว้ใจไม่ได้นะเพื่อนตรงนี้เนี่ย อย่างที่ตีไปในเป้า เมื่อกี้เนาะ ก็ ยังมีเป้าล่างรออยู่นะครับ ตรงนี้นะ อาจจะมีกระชากหลุดลงหลุด low ต่ำกว่านี้อีกสักที2ทีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวรอดูนะครับ ทีนี้ลองมาตีเป็น retracement ในชุดใหญ่ชุดเล็กกลางแล้วกันเนาะ ก็คือชุดนี้นะครับที่คุยกันเมื่อวานนะครับ สวัสดีครับพี่ป๋อมสวัสดีครับผม เช้านี้ไปแบบเร่งรีบนะครับพี่ ตรงนี้นะครับก็หลุดแนว 61.8 66 รับไม่อยู่ 70 ก็รับไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ไหลลงหลุด 78.6 เรียบร้อยนะครับ ก็มาดิบแถวนี้เนี่ย <coughs> มีโอกาสนะเพื่อนมีโอกาสเป็นจังหวะเด้งขึ้นได้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีเป้าล่างอยู่นะครับ ตรงนี้นะ 57,700 ตรงนี้นะครับ ลองลุ้นกันดูนะว่าลงมาถึงหรือไม่นะครับ ใกล้มากๆแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็โอ้โหปรากฏว่าลงนี่คือลงจัดเต็มนะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย เดี๋ยวลองตีเป็นเป้า ABC ดูนิดนึงนะครับ คุณแฟรงก์ฟอร์ดสวัสดีครับผม ตรงนี้นะ ลงมาเป็น A ตรงนี้นะครับ เด้งขึ้น B ตรงนี้นะครับ เอาเซียนให้ครบเลยอ่ะตรงนี้นะครับ ก็เป้า 100 นะครับ <laughs> ยังไปไม่ถึงนะ เป้า 100 อยู่ที่ 52,700 นะ ซึ่งเป็นเป้าลึกเลยเนาะ 0.955 นะครับ ตรงนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะลงไปดิบตรงนั้นจริงๆหรือเปล่านะ ตรงนี้นะ มี marker รอไว้นะครับ ซึ่งพอ มาถึงแนวใกล้ๆโซนตรงนี้นะ ผมว่านะเริ่ม sideway แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็โอ้โห พลาดเนาะไม่ได้ short มานะครับ ถ้า short มานี่หวานฉ่ำนะครับ แต่จะมา short ตรงนี้นี่อย่าไป short แล้วแหละนะ ก็รอจังหวะเด้งขึ้นแล้วค่อย follow short ตามลงมานะครับเพื่อนตรงนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นกรอบใหญ่แล้วนะครับ ตรงนี้นะ คือ สรุปว่านะ 4 year cycle นี่มันยังมีอยู่นะ <laughs> ช้อนแต่ตอนนี้ช้อนหมดเดี๋ยวไปโลตัสก่อนเติมช้อน โอเค อ่ะตัวนี้นะก็คิดว่านะครับ มีโอกาสดิบลงไปในโซนล่างตรงนี้ได้อยู่นะครับ เพื่อนตรงนี้นะก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ว่ามันจะลงไปไหลลึกไหลลึกตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะในการลงปื๊ดนะ เพราะว่าผมว่าคนคงหนีตายกันหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ก็เอาเป็นว่า จะเข้าแนวบูอาจจะเป็นเฟสบูที่ บูนานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่านะ เดี๋ยวมันจะเริ่มออกข้างแล้วแหละนะ ไปประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวมีหลุดนะ ผมว่ามีหลุด 48,000 ตรงนี้นะครับเพื่อน ผมว่าผมรอแล้วนะ ตรงนี้นะ อาจจะวิ่งดูแล้วเหมือนเป็นกลุ่ม 5 คลื่น แต่ว่าไส้ในอาจจะเป็น A B C ตรงนี้นับเป็น A แล้วก็ตรงนี้ไม่รู้ว่า sideway B เนี่ยมันจะเด้งขึ้นสูงหรือเปล่านะ อ่ะไปประมาณนี้แหละนะ ก็เอาเป็นว่าผมยังคิดว่านะมีโอกาสเนี่ยก็คือหลังกลางปีเนาะเราค่อยมาโฟกัสรับของกันนะ หรืออยากรับตรงนี้นะครับ ก็ไม่น่าเกลียดแล้วเนาะแต่เน้นพิจารณารับที่ low ก่อนหน้าเสมอนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ถ้าใครอยากกดลองนะก็ พยายาม เอาให้ชิดขอบล่างแล้วกันนะครับ โอเค คุณแฟรงก์ฟอร์ดนะครับบอกว่าน่าจะเจอกัน 41,000 นะครับ แต่คงเด้งก่อนนะ ผมว่าเด้งอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะยังไงมันต้องมีจังหวะเด้งขึ้นไปนะ ก็ถ้ามันเด้งขึ้นมาก็เดี๋ยวจะหวด short ตามลงไปนะอ่ะขอให้เด้งมาถึงสักกลางๆกลางๆชุดตรงนี้ก็ได้นะครับ สัก 79,000 นะ <laughs> เอาสัก 80,000 แล้วกันเนาะอ่ะทีนี้มาดูแนว EMA กันบ้างนะครับ ว่าหลังจากที่มันรูดลงมาแล้วเนี่ย EMA มัน มีอาการ flip อะไรยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนก็ EMA 9 นะครับ อยู่ที่ 74,000 รูดลงมาอีกแล้ว EMA 50 นะครับ อยู่ 86,000 นะครับโอ้ยก็ยังเป็นแนว น่าสนใจนะครับ ตรงนี้นะ ก็คือถ้ามันเด้งขึ้นมาได้จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด short นะครับเพื่อน ซึ่งเดี๋ยวรอดูทรงมันอีกทีหนึ่งนะครับ คือไม่กล้า project มันเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ก็ แล้วก็แนวอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อนตรงนี้นะ อย่างที่รีวิวไปใน loop ในอดีตนะครับ อย่าง loop ที่แล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะขึ้นสัญญาณ sell มาทั้งหมด 4 ครั้งนะเพื่อนป้ายเหลืองแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 5 รอบเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรายังเห็นใน loop นี้เนี่ยอยู่แค่ 1 รอบเองนะครับเพื่อนดูป้ายเหลืองนะป้ายเหลืองตรงนี้นะครับ นี่มีแค่ชุดตรงนี้นะ แล้วมันฮุบลงเลยนะครับเพื่อนตรงนี้ผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีจังหวะเด้งนะครับ จังหวะเด้งดึงขึ้นมานะ อ่ะถ้าเกิดมันเด้งดึงขึ้นมาจน time frame day นะ ขึ้นสัญญาณ buy นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเข้า sell จุดที่ 1 <laughs> ตัวนี้นะผมมองไว้อย่างนี้ก่อนเลยนะครับ ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนเลยว่า เมื่อไหร่ขึ้นสัญญาณ buy นะครับ เมื่อนั้นเนี่ยจะเป็นรับไม้ sell ไม้แรกนะครับ แล้วก็ scale sell เป็นจังหวะ high ก่อนหน้าแล้วกันเนาะเด้งขึ้นมา high ก่อนหน้า sell กลับลงไปนะสะสม sell ไปหรือรอหลุด trend line กด sell ทีเดียวก็ได้นะครับ ตรงนี้นะก็เป็นข้อสังเกตนะครับอันหนึ่งนะครับ ก็ ฝากเพื่อนไปทำการบ้านเนาะแต่ทีนี้นะครับ เราอาจจะอยู่ระหว่างทางชุดตรงนี้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนก็แนว EMA 9 EMA 21 นะครับ ถ้าราคาแท่งราคาเนี่ยมาเสย แนว EMA พวกนี้นะก็จะยังเป็นจุดน่าสนใจกดเข้า short อยู่นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ลองพิจารณากันดูได้นะครับเพื่อนคือบางทีนะ บางทีมันใจร้ายเลยนะเพื่อนๆ แบบ ลงม้วนเดียวเลยก็เป็นไปได้อยู่นะเพราะว่าตอนขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นแบบไม่เกรงใจใครเนาะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้อาจจะเป็นท่อนฮุกที่แบบ ฮุกแรงนะปิ้วลงมาเลยนะครับตรงนี้นะก็อาจจะเด้งเบาๆแล้วก็ลูดลงต่อนะครับก็มีแนว EMA 9 กับ 21 นะครับที่เป็นแนวน่าสนใจกด short ได้อยู่นะครับตรงนี้อยู่ที่ 74,000 โดยประมาณกับประมาณ 80,000 นะครับก็ตีเป็นกล่องไว้ตรงนี้อาจจะเป็นเด้ง retracement 50% ของชุดก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพื่อนก็อาจจะเด้งจนถึงจุด overbought เลยก็ได้นะไม่ใช่ overbought พูดผิดนะครับ เป็น day ขึ้น overbought บวกกับตัว super trend นะครับ แนว super trend ตัวนี้นะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยมันกำลังไหลลงมาเนาะ super trend อยู่ที่ 76,000นะครับ ก็มีโอกาสนะถ้าเกิดมันเด้งขึ้น overbought ในโซนนี้นะครับเพื่อนชุดตรงนี้จะเป็นจังหวะในการเข้า sell อย่างที่ว่าไว้นะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ วันนี้ถ้าปิดเขียวนะ แนวตรงนี้อาจจะเป็น trend uptrend ขึ้นมาสักช่วงหนึ่งนะครับ ก็ลองจับจังหวะกันดูนะครับเพื่อนโอเค ก็วิเคราะห์คร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อน ผมว่ามันต้องถึงแนวเด้งๆกันบ้างแล้วแหละนะ ตรงนี้วิ่งลงมาถึงแนว 78.6 เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin ก็เป็นแนวงัดขึ้นนะ ผมว่าจังหวะเนี่ย ถ้าเกิดใครจะกด long ตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เด้งแรงหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจกันเนาะ ตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะไปถึงสัก 74,000 75,000 มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ โอเคมาดู Ether นะ Ether นี่ดิบดิบลึกเลยนะเพื่อนไป 0.886 นะครับ เมื่อเช้า alert ดังเนี่ยก็คือหลุด 1,800 เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะหลุด 0.786 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาที่ 1,800 โดยประมาณเนาะ dip ลงมาปึ๊ดนะ เด้งขึ้นตรงนี้ผมว่ามันวิ่งเหมือนบิตคอยใน loop ที่แล้วนะครับเพื่อน loop ที่แล้วนะบิตคอยเนี่ยหน้าตาชุดคลื่นนะ loop ที่แล้วก็คือเพื่อนๆลองไปย้อนรอยทำการบ้านดูทรงบิตคอยของ loop ที่แล้วนะ มันวิ่ง หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆลองเอาอีเทอร์นะไปลองจับจังหวะดูนะ ผมว่าหน้าตามันคล้ายมากนะเพื่อนเอาเป็นว่าตรงนี้นะ เราอาจจะอยู่ในท่อนนี้นะครับ ของ Bitcoin นะเนี่ย อีเทอร์อาจจะอยู่จุดประมาณตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเคลื่อนที่เป็น ABC นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองเปิดกราฟให้ดูนะครับเพื่อน ตรงนี้นะอ่ะ แต่ไม่รู้เหมือนหรือเปล่านะตรงนี้นะครับเพื่อนนี่ dip ลงมาตรงนี้นะครับ 0.886 ของชุดก่อนหน้าตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้มันเป็นเหมือนชุดเนี่ย A B C อย่างเงี้ยนะครับของ Bitcoin นะครับ ตรงนี้ของ Ether เนี่ยลงมาตรงนี้เป็นชุดหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้อาจจะมี sideway เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยลงต่อนะครับเพื่อน ถ้าอยากรับนะครับ ผมก็ยังแนะนำว่ารับหลังเดือน 6 เป็นต้นไปนะครับ โดยที่ควรจะต้องราคามันควรจะต้องรูดต่ำลงมาเนาะ ตรงนี้รอลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะมีหลักร้อยให้เราเห็นอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีตรงนี้น่ากดนะครับเพื่อนตรงนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าผมยังลุ้นอยู่นะว่ามันก็น่าจะมีโอกาสที่มันจะรูดไหลลงมาในโซนล่างนะครับ ทีนี้ลองมาตี retracement ของชุดนี้ทั้งชุดดูนิดนึงนะครับเพื่อน เล่นยากเหมือนกันเนาะเนี่ย retracement ของทั้งชุดโดยประมาณนะครับเพื่อนตอนนี้นะครับเพื่อน ราคา dip มา 0.786 ของชุดใหญ่นะครับ ตรงนี้นะ ราคาอยู่ที่ 1,750 นะครับ ซึ่งตรงนี้ dip ลงมาเรียบร้อยนะครับ เมื่อเช้านี้ลงมาที่ 1,736 เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแนวรับนะครับ ตอนนี้เด้งใหญ่เลยนะไป 1,900 แล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าใครได้ราคาตรงปลายไส้ 1,750 ตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ คิดว่ามีแนวเด้งอาจจะเด้งไปได้สูงถึงครึ่งหนึ่งของชุดที่แล้ว หรือไป test spike ตัวนี้เนาะ2,600นะครับ gap ก็ประมาณนี้เนาะโดยประมาณก็ประมาณ 900 ดอลนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับช่วงตรงนี้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยว สัญญาณ sell รอสัญญาณ sell กลับคืนมาอีกสักทีหนึ่งนะครับ แนว super trend ใน time frame day เนี่ยอยู่ที่ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะ ตาลายนิดนึงนะครับกราฟผมจะลกๆนิดนึง แนว super trend นะครับอยู่ที่ 2,460 นะครับ ชุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดน่ากด sell เหมือนกันนะครับเพื่อนแต่คิดว่าน่าจะทะลักทะลักขึ้นไปใกล้ๆ 2,600 ได้อยู่นะครับเพื่อนถ้าเกิดมันเป็นแนวเด้งจริงๆนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นแนวเด้งเพื่อ follow short ลงมานะครับเพื่อนยังคิดอยู่ว่ามีโอกาสนะครับ ลงไปเฝ้าด้านล่างที่ตรงนี้เลยนะ1,300นะเพื่อนเอาเป็นว่าผมยังคิดว่านะ มีโอกาสนะเพื่อนถ้าอยากรับจริงๆนะ ผมว่าหลุด spike ตัวนี้นะครับเพื่อน1,389ตรงนี้นะครับ เป็นจุด mark นะครับ ว่า ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ย ราคาตรงนี้น่ารับนะครับ ไม่รู้จะหลุดพันหรือเปล่าเนาะก็จะมีเป้าล่างนะครับเพื่อนตรงนี้นะ 0.886 อยู่ที่1,308 1,340 แล้วก็จะมี 0.955 นะ อยู่ที่ 11 10 ก็ตีประมาณว่า1,100นะครับ ตรงใกล้เคียงตรงนี้นะ ผมว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัวอีเทอร์นะ ไม่รู้มันจะวิ่งได้จริงหรือเปล่านะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเทอร์นะ มาดู LTC นะครับ วันนี้นะเพื่อนๆ เป็นวันที่รอคอยแหละนะ ก็คือมัน dip หลุด 50 ไปแล้วนะครับช่วงตรงนี้นะครับเพื่อนก็มันคงจะเป็น dip สร้างฐานนะ มีจังหวะเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ ตรงนี้นะ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อน อารมณ์เนี่ย dip ลงมานะ ชุดตรงนี้นะ คือลงไป 45 เลยเพื่อนๆ 45 นะครับเพื่อนหลุด spike นี้ไปแล้วนะครับ หลุด spike ไอ้แหลมตอนมันรูดลงมาแล้วด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับว่า เอ๊ฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับสำหรับตัว LTC เนาะผมยังลุ้นนะครับว่ามันอาจจะหลุด 40 ก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้นะยังมี spike นี้รออยู่นะครับ ตรงนี้เบรกไปหมดแล้ว แนว spike ทุกแนวเบรกไปหมดแล้วนะ เหลือเบรกแนวนี้แนวสุดท้ายนะ ก็ จะขอต่อรองอีกสักหน่อยนะครับ แกนเวลายังไปไม่ คิดว่าน่าจะมีจังหวะลงได้เพิ่มอีกนะครับ ก็ตรงนี้นะรอหลุด 40 นะครับ เดี๋ยวลองพิจารณากันดูนะครับเพื่อนๆผมว่ามีโอกาสนะ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่อาจจะมีเด้งแล้วก็ลงต่อไหมนะ เดี๋ยวลองพิจารณากันดูนะครับเพื่อนไปปลายปีก็ค่อยมาดูก็ได้นะครับตัวนี้นะ โอเคมาดู Dogecoin กันหน่อยนะครับ Dogecoin นี่โอ้ดิบลึกเลยนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยตีเป้าเป็น Fibo ABC ชุดนี้นะครับ ราคานะดิบลงมาที่ 0.618 เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะก็อยู่ที่ 0.084 นะครับเพื่อนก็มาถึงแล้วแล้วก็มีเด้งหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ราคาสวยเลยนะ 0.08888 นะครับ ก็ลองไป bet กันดูได้นะครับสำหรับตัว Doge 888 ตรงนี้นะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่า มันก็คงจะต้องมาหลุด spike ตัวนี้นะ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนถ้าดูกันจริงๆนะมันหลุดขาตรงนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ fail ไปแล้วนะครับ ก็คือทำลายเรียบร้อย อาจจะมีชุดเด้งขึ้นนะครับ เป็นจังหวะให้ follow short นะครับ ก็ลองสเกลไม้กันดูดีๆนะครับ รอจังหวะที่ Stochastic ใน day ขึ้น overbought ก็ได้นะครับเพื่อนกด short follow ลงมานะครับ แนวทิศทางน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนโอเค ก็วิเคราะห์คร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เลยผมคงรอจังหวะเด้งขึ้นเพื่อกด sell ลงมานะครับ ไม่รู้มือจะขาดอีกหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้นะ โอเค มาดูโซนะครับ โซนี้ลึกสุดใจนะเพื่อนโอ้โหเป็นราคาที่คิดไว้แล้วนะ ว่าต้องได้เห็นราคาพวกนี้นะครับเพื่อนจริงๆคุยกันเรื่องราคาหลักสิบเนี่ยมาตั้งแต่ตอนมันอยู่ประมาณ 200 แล้วนะเพื่อนก็หลุดแนว trend line เส้นเขียวตัวนี้นะครับ หลุดแนวนี้เนาะแนวพาดตัวนี้นะครับ ก็มันก็ลงมาต่อเนื่องเรื่อยๆเนาะแถมไม่เด้งสูงด้วยนะเพื่อนเด้งไปนี่ไปพิฆาตตรงที่100ประมาณ 150ในนั้นลูดกลับลงมานี่คือลงไป 67 เลยนะเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็ไส้แตกเรียบร้อยนะครับ ใครที่ไม่ขายนะครับ ก็ไม่ได้กำไรเนาะตรงนี้นะครับเพื่อนก็เป็นแนวนะ ก็เป็นแนวเทรนลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนตรงนี้ยังไม่ถึงเป้าหมายจบขา C นะเพื่อนก็ผมว่ายังมีเป้าลึกรออยู่นะครับ อาจจะได้เห็นโซ เหมือนที่คุยกันไว้เนาะว่า มีโอกาสนะได้เห็นโซ50 หรือโซ15 แถวนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่าเนี่ยจะไป 40 หรือ 21 นะครับโซนนี้ยังเป็น เป้าหมายที่มันมีโอกาสลงไปได้นะเพื่อนตรงนี้นะอาจจะเด้งก่อนแล้วก็ลงต่อหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไง <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวรอแล้วกันนะผมรอเก็บเงินหวดนะครับเพื่อนตรงนี้ตัวนี้ไม่กล้าเล่นนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอมันต่ำมากๆจริงๆเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่นะครับแต่ทรงภาพรวมเนี่ยมันดูดีนะครับเพื่อนคือมันทำ higher high ขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นทรงเดียวกับพวก Bitcoin นะครับก็ดูดีมีภาษีดีกว่า LTC เยอะนะเพื่อนดู LTC นะ ตั้งฐานโคตรนานนะครับเพื่อนแต่แนวพวกนี้นะบางทีนะในทฤษฎีของพวก Elliott Wave หรือ กูรูบางท่านนะเขามองว่าตรงนี้เป็นช่วงที่ consolidate ที่ค่อนข้างนานนะครับก็คือมีโอกาสนะถ้าเกิดผู้แตกนะตัวนี้นะอาจจะพุ่งเป็นม้าขึ้นไปก็ได้นะครับเพื่อนซึ่งอาจจะเบรกหัวตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเป็นม้าแบบ ยาวๆไปได้เลยนะ ก็ไม่แน่นะลองไป bet กันดูนะครับผมก็คงซื้อไว้บางส่วนนะครับเพื่อนเผื่อมันจะพุ่งทะลุ400ไป800อย่างเงี้ยนะก็จาก50ไป800นี่หลายเด้งอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับ LTC ถ้ากาวไว้ขนาดนั้นเนาะ <laughs> ไม่แน่นะไม่แน่นะอ่ะเอาเป็นว่า <laughs> ย้อนกลับมาดู โซกันนะครับโซเนี่ยทรงมันแต่ทรงของโซเนี่ยผมว่าดูดีนะครับถ้ามองชุดนี้เป็น A B C ตรงเนี้ยก็ดูพอเป็นไปได้นะครับก็ตรงนี้ มีโอกาสแล้วกันเนาะเพื่อนๆที่ เวลาฮูปรอบหน้าเนี่ยอาจจะมีแบบ ราคาสูงๆได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยเราก็ลองรอจังหวะหวดแล้วกันเนาะว่า มันรอแนว super trend ก็ได้นะเพื่อนตรงนี้นะผมว่าถ้ามันวิ่งจริงตัวนี้มีโอกาสนะครับอย่างน้อยๆนะขึ้น break high แล้วก็ถ้าวิ่งเป็นไม้จริงๆเนี่ยบางที ไป 700-800 ก็เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนดูในภาพใหญ่ๆเนี่ย มีโอกาสนะก็กาวๆไว้ก่อนนะครับแต่ตอนนี้มันกำลังลงนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอจังหวะกันนิดนึงนะครับดิบลึกเลยนะตอนนี้นะครับดิบไป60กว่าแล้วนะครับก็ ยังเป็นแนวที่มีโอกาสลงต่อเนื่องได้อยู่นะครับเพื่อนตรงนี้เดี๋ยวรออดใจรอดูนะครับว่ามันจะลงไปสร้างฐานแถวฐานเดิมประมาณสัก20 30 40แถวนี้ได้หรือเปล่านะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับก็เฟสมันน่าจะประมาณนี้นะต้องมีตี curve ก่อนนะครับเพื่อนก็รอมันตีโค้งอะไรให้เรียบร้อยรอมันอย่างน้อยๆนะครับเพื่อน break EMA 200 ก็ยังดีนะครับเพื่อนเนี่ยคล้ายๆ loop ที่แล้วเนาะมัน sideway ไปเราก็อาจจะรับเล็กๆน้อยๆพอมัน break EMA 200 เนี่ยเราค่อยมาโฟกัสตรงนี้นะก็ใช้เวลาอาจจะไม่นานครับพุ่งปรูดไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคมาดู XRP นะครับเพื่อน XRP ตัวนี้นะครับ dip ลงไป 1.1 นะครับเพื่อน 1.12 นะครับก็ตอนนี้เนี่ยเด้ง retracement คืนกลับมาแล้วจริงๆก็อยู่ในแนวหน้ารับของเหมือนกันนะตรงนี้นะครับเพื่อนหลุด 0.7 ลงมาแล้วนะครับยังไม่ถึงเป้า 0.786 นะครับตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับเพื่อนว่ามัน dip ลงมาตรงนี้หรือเปล่านะผมว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพื่อนอาจจะ sideway ทำกรอบอยู่ในโซนตรงนี้แหละนะครับก็เป็นแนว1ดอลนะครับถ้า dip ต่ำ1ดอลนะก็ราคาก็น่ารับนะครับผมเองก็จะเอาเงินบางส่วนนะไปเข้าไว้เลยนะครับตัวนี้นะผมว่า มันมี story อะไรของมันอยู่นะครับที่แบบมีโอกาสนะเพื่อนที่มันจะแบบวิ่งได้อยู่นะครับเพราะตรงนี้ราคา1ดอลก็ต่ำประมาณหนึ่ง แต่ก็อาจจะมีต่ำกว่านั้นเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนว่ามันจะ dip ลงมาลึกขนาดไหนนะครับก็ตรงนี้ตี gap ไปแล้วนะครับเพื่อนๆว่า 0.786 มันจะอยู่ที่ 1 ดอลนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยก็คือเนี่ยเราก็อยู่ในโซนฐานออกมาแล้วนะครับ ก็ลองดูกันดูนะครับว่ามันจะดิบลงไปได้ลึกขนาดไหนเนาะแต่ว่าถ้าใครรับที่ 1 ดอลนะ ถ้าเกิดมันลงมาที่ 0.5 เนี่ยมันติดลบ 50% นะเพื่อนเพื่อนลองไปคำนวณดูนะว่ารับไหวหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้นะ ถ้าเล่นเป็น spot เนี่ยชิวๆนะครับ ส่วนถ้าเล่นเลเวลเลทเนี่ยอาจจะมีหน้ามืดได้อยู่นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ โอเค มาดู BNB นะครับ อันนี้นะเป็นราคาที่เราคอยนะเพื่อน เมื่อเช้านี้นะ ผมกดไม่ทันนะเพื่อน ก็พอดีขับรถอยู่นะ ตรงนี้ดิบหลุด โอ้ หลุด 600 มาเลยนะครับเพื่อน ก็อยู่ในกล่องม่วงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อน ถือว่าลงเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับเพื่อน ตรงนี้ของชุดนี้นะครับเพื่อน ก็เป็นแนวเด้งนะ ผมมองว่าตรงนี้เป็นชุดเด้งแล้วนะครับ เด้งเพื่อลงต่อนะ คิดว่ารอบนี้นะครับเพื่อน ผังนะครับ ผังชาร์ตเนี่ยของตัวนี้นะครับ ลบของเดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะ คิดว่าไม่น่าเบรกตัวนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้นะ โอเค แนวเส้นแดงนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าเบรกแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะปรับตัวเป็นเด้ง ปิ้วประมาณนี้นะ ลองดูกันดูนะครับเพื่อนแต่ว่าฐานที่ผมคิดนะ ก็ตรงโซนแถวนี้มีโอกาสนะที่มันจะหลุดลงไปนะครับ เดี๋ยวลองไปเปิดเป็น USD แล้วกันเนาะ เอากราฟ เดี๋ยวนะ USD ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะโอ้ลงมาแบบชันมากนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่า นี่ จุดโลนะครับเพื่อนตีไว้สำหรับลูปนี้อยู่ชุดประมาณตรงนี้นะครับเพื่อน ตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค ตรงนี้นะดิบลงมานะเพื่อนๆมันจะมีเป้าล่างนะตัวนี้นะ455กับเป้าอีกอันหนึ่งนะครับ 0.886 เนี่ย338นะครับก็ราคามาตรฐานนะผมว่ารับในกล่องแถวโซน450เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับเพื่อนแต่ว่ามันยังไม่ลงมานะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับอาจจะเด้งขึ้นไปก่อนนะทำทรงให้เราไล่ราคาเสร็จปุ๊บทุบลงมาถึง455ไม่กล้าซื้อนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับผมวาง alert รอไว้ดีกว่านะครับเพื่อนตรงนี้นะถ้า alert ดังนะผมจะกดซื้อแบบหลับตาซื้อเลยแล้วปิดจอรอมันขึ้นนะผมว่าตัวนี้ผมว่ายังไงก็ตามน่าจะมีจังหวะที่มันเด้งขึ้นต่อเนื่องได้นะครับตัวนี้ก็เดาๆไว้เนาะรับไป300เอาไปขายสัก 1,500 เนี่ย5เท่านะครับเพื่อนผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับสำหรับตัว BNB นะครับตัวนี้นะก็เดี๋ยวจะเป็นตัวหนึ่งที่ผม mark ไว้แล้วนะว่าเดี๋ยวคงจะต้องรับของนะครับทีนี้มาดูในแนวภาพ week ของมันนะตัวนี้มาดิบใกล้ ใกล้ๆแล้วนะเพื่อนๆ ใกล้ใกล้ๆตรงแนว EMA 200 นะ ผมว่าก็เพื่อนๆลองรับดูแถว EMA 200 ก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็อยู่แนว ประมาณ 55 550 นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะมีจังหวะที่มันเด้งขึ้นแล้วก็ลงต่อนะครับ ตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ แต่ว่าแนว EMA 200 ในภาพ week เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับ ซื้อเป็น spot ทิ้งไว้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่ น่าจะเด้งต่อเนื่องได้นะครับ ก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนตรงนี้ไม่มีใครรู้อนาคตนะว่ามันจะเป็นยังไงนะก็แถวเนี้ยผมว่าไม่ได้สูงมากแล้วนะครับ ประมาณนี้ สวัสดีพี่ฟอกเคนนะครับ พี่เดี๋ยวพี่ทำบอกว่าพอดีถู ไถรับมา60,000ช่วยชีวิต ใครมันมีของเทหนักมากเข้าไปดู10รายใหญ่ยังคงเดิม <laughs> ก็คงเป็นรายย่อยเทกันเองนะครับ ตรงนี้เนาะ คุณฟอกเคนบอกขอไปนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะเอาเป็นว่าผมดูครบทุกตัวประมาณนี้นะครับ เพื่อนก็ใครคิดเห็นประการใดก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับ เพื่อนตรงนี้เนี่ยเป็นแนวที่สวบลงมา เดี๋ยวมีเด้งขึ้นไปก็เป็นจังหวะให้เรา follow short แล้วกันนะเพื่อนตรงนี้ผมว่าน่าจะลงมาย่ำฐาน อย่างน้อยนะผมว่าหลุดแนว low ตรงนี้แน่นอนนะครับเพื่อน แนว low ตรงนี้ก็คือ570นะผมว่ามีรูดกลับลงมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับสวัสดีคุณกากาแมนนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วนะครับ เพื่อนก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอัปเดตน่าจะครบทุกตัวแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผม